สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะแม่แม่ มาพบกันอีกแล้วกับสวนเกตนรินทร์บอนสีนะคะ มีไม้สวยๆมาแบ่งปันแม่ๆกันเช่นเคยนะคะแม่ๆมีไม้สวยๆมาแบ่งปันกันเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วนะคะ มีไม้มาแบ่งปันแม่ๆกันเช่นเคยเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคะ แม่ๆโทรกิ้งก้างกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม โทรได้ แอดไลน์ได้ หรือใครสะดวกก็ส่ง message มาก็ได้นะคะ แม่แล้วแต่ แม่แม่พ่อพ่อสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อกันได้เลยนะคะ ค่าจะส่งมีแบบมาตรฐานอยู่แล้วค่ะแม่แบบเหมาเหมานะคะ มีทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ แบบเก็บเงินปลายทางเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะคะ แม่แม่ซื้อกี่ต้นก็ได้จ่ายปลายทาง ค่าเก็บเงินปลายทางเจ็ดสิบบาท แบบโอนเงินค่าจะส่งแบบโอนเงินเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ แม่แบบโอนเงินนะคะ จะส่งให้ไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส แบบด่วนๆเลย แพ็คให้อย่างดีนะคะ วันนี้มีไม้สวยๆมาแบ่งปันกันนะคะ แม่ๆจะถูกใจต้นไหนบ้างหรือเปล่าลองเลือกดูเข้ามาดูมาชมก่อนได้นะคะ แม่ถ้าถูกอกถูกใจก็โทรกิ้งกลางกันเข้ามาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สาม นะคะ แม่โทรได้แอดไลน์ได้ส่ง message ก็ได้ แม่แม่จะซื้อกี่ต้นก็ได้หนูก็ส่งบางท่านเกรงใจจะซื้อต้นเดียวว่าหนูส่งไหมส่งนะคะแม่แม่ ซื้อได้จะซื้อกี่ต้นก็ได้คือหนูส่งแต่ค่าส่งอะมีเหมาเหมาอยู่แล้ว ถ้าแม่ซื้อหลายต้นก็คุ้มค่าส่งหน่อยนะคะ แม่แม่แม่จะคุ้มแม่ <laughs> จะคุ้มแม่นะ <laughs> ถ้าซื้อหลายต้นเนาะ หรือซื้อต้นเดียวก็ได้ค่าส่งก็จะมาตรฐานอยู่แล้วที่หนูบอกเลยนะคะ แม่แม่แบบโอนเงินห้าสิบแบบเก็บเงินปลายทางเจ็ดสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะแม่แม่ ว่ามีต้นอะไรมาแบ่งปันกันบ้างนะคะ ไปที่ต้นไหนก่อนดี มาที่ Sunset Sky ก่อนเลยก็ได้ค่ะแม่ Sunset Sky กระถางนี้ห้านิ้วนะคะแม่ห้านิ้วห้านิ้วครึ่งประมาณนี้นะคะ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะแม่แม่อันนี้ใบดกดีจังเลยนะคะต้นนี้แม่เขาขาวอันเนี้ยหนูหนูหนูฉีดยาเชื้อราไว้นะ ฉีดยาเชื้อราไว้นะคะแม่แม่หน้าฝนฝนตกบ่อย ใครที่เลี้ยงบอนหรือนอกตู้หรือในตู้ก็ช่างนะคะแม่แม่อ่าฉีดกันไว้อะดีเลยอย่าให้เป็นถ้าเป็นแล้วฉีดปุ๊บไม่ได้หายปั๊บนะแม่เขากินจนพอใจก่อนเดี๋ยวเขาก็ชะงักหยุดของเขาเองนะคะแม่แม่แต่เนี้ยป้องกันไว้ก่อนเลยดีกว่าเป็นก่อนนะคะแม่แม่ นะคะ ร้อยหกสิบบาทค่ะร้อยหกสิบบาทนะคะแม่แม่ Sunset Sky สวยๆนะคะ นี่ แล้วก็มีต้นต้นเล็กด้วยนะคะแม่แม่มีมีซันต้นเล็กนะคะเผื่อแม่แม่สนใจแต่ขอคนรับได้นะหนูเอามาให้ดูก่อนบางท่านเขาเขาเลี้ยงต้นเล็กได้แม่บางท่านเขาเอาไปใส่ตู้หรือว่าใส่กล่องโฟมอบเอาถุงปิดหรือว่าใส่ตะกร้าแล้วก็เอาถุงปิดนะคะแม่แม่บางท่านเขาเอาไปอบเขาจะเอาเบาๆก็แปดสิบบาทนะคะแม่แม่รับรองหน้าสวย Sunset Sky แปดสิบบาทหน้าสวยนะคะกระถางสี่นิ้วต้นเล็กนะคะแม่แม่นี่ค่ะ ต้นละแปดสิบบาทนะคะ อันนี้หลอดกำลังมานะคะแม่แต่หน้าไม้สวยค่ะแม่ป้ายด่างสวยนะคะ Sunset Sky ไซส์เล็กแปดสิบไซส์โตหนึ่งร้อยหกสิบนะคะแม่แม่เลือกได้เลยแปดสิบกระถางสี่ ไซส์โตกระถางห้าค่ะ Sunset Sky เลือกได้เลยนะคะสวยๆค่ะแม่แม่อ่ะ เดี๋ยวไปต่อนะคะไม่ไปต่อ ไปต่อที่ต้นนี้เลยค่ะสวยมาก ต้นนี้ยังสวยเศรษฐีปีชวด นะคะแม่แม่นี่หลอดใหม่ ต้นนี้เขาเป็นไม้สวยนะคะแม่ เป็นไม้ที่สวยมากๆเลยเขาจะมีอ่ะชมพูชมพูแบบแดงๆอันนี้ชมพูออกแดงๆบานเย็นใช่ไหมแม่อ่อนๆเข้มๆเหลืองๆก็ออกนะคะแม่แม่สวย เม็ดก็สวยนะคะแม่เขาจะเปิดขึ้นได้มากกว่านี้แล้วแล้วต้นนี้มีหัวนะเป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะแม่เขานานแล้วนะคะต้นนี้นะคะ เศรษฐีปีชวดนะคะแม่แม่ กระถางนี้นะคะแม่แม่ อยู่ในกระถางหกนิ้วเลย นะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วเลยแล้วก็มีหัวแล้วเขาด่างนะไม่ใช่ไม่ด่างแม่สวยด้วย สวยนะดูนะคะแล้วมีหัวแล้วนะคะกระถางนี้นะคะแม่หนูให้ราคาที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเศรษฐีปีชวด นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเศรษฐีปีชวดนะคะไม้มีหัวแล้วนะคะแม่แม่ มีอีกหนึ่งต้นแต่ต้นนี้ก็มีหัวแล้วเหมือนกันค่ะแม่อันนี้คือแม่แก่แล้วนะ อันนี้คือใบเนี้ยจะโรยแล้วแม่เนี่ยใบเนี้ยเขานั่นแหละเหมือนเหลืองแล้วจะโรยแล้วนะ นี่เลยเขาก็จะมีนี่ใบนี้แล้วอันเนี้ยใบที่สองเพิ่งมาด่างสวยนะคะแม่ดูจากไม้นะคะแม่แม่ อ่ะ ราคาเดียวกันนะคะแม่แม่เขาเป็นไม้รุ่นเดียวกันเลยแต่ต้นนี้ยุบแล้วขึ้นใหม่เพิ่งขึ้นมานะคะแม่แม่ มีหัวนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเศรษฐีปีชวดหน้าเขาเป็นไม้สวยนะคะแม่ต้นเล็กๆในอ่าต้นเล็กๆกระถางสี่นิ้วก็ราคาเกือบเหยียบร้อยแล้วนะอันนี้ไม้ไม้มีหัวแล้ว ร้อยสี่ถือว่าไม่แพงนะคะแม่เอาไปทำพันธุ์หรือใครจะผ่าทำจำนวนก็ได้นะคะเขาสร้างหัวแล้วนะคะแม่ สร้างหัวแล้ว อยู่ในกระถางหกนิ้วใครชอบต้นไหนได้เลย นะคะเขาสวยเหมือนกันค่ะแม่เดี๋ยวเขาป้ายสลับกันนะคะ ต่อไปไปต่อกันเลยค่ะ พันดาวกระถางละ ปกติห้าสิบบาทหนูจะขายต้นเล็กกว่านี้นะคะแม่อันนี้โตเลยนะอ่ะห้าสิบบาทพันดาวใครจะเอานะคะแม่เม็ดสีมาแล้วนะคะเขาเริ่มกัดเม็ดแล้วนะแม่นะ เริ่มกัดเม็ดแล้วนะคะอันนี้โตเลยโตกว่ารอบที่แล้วเลยค่ะแม่ห้าสิบบาทพันดาวต้นโตๆไม้สร้างหัวแล้วด้วยนะคะ มาต่อที่ต้นนี้เลย เป็นกอเลยนะคะแม่มีสามต้นสาวนครชัยศรีแบบสวยๆกระถางนี้นะคะแม่แม่ขอราคาที่ เจ็ดสิบบาทเป็นกอเลย เจ็ดสิบบาทสวยๆค่ะแม่แม่ เจ็ดสิบบาทมีสามต้นในกระถางเลยนะคะ ไม้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะแม่แม่แต่ไม้เป็นกอเขาเคยยุบไปแล้วขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นกอเลยสามต้นเลยค่ะแม่ สวยๆนะคะ ต่อไปต้นนี้นะคะแม่แม่สวยมากๆนะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วแต่นานแล้วหนูคิดว่าน่าจะแอบสร้างหัวนะคือเขานานแล้วนานมากนะคะแม่แม่ต้นนี้นะคะเขาจะเป็นไม้ทรงไม่ค่อยสูงมากนะคะแม่ทรงแบบพอดีแล้วใบเขาจะออกกลมๆบัวสวรรค์ ค่ะแม่ สวยๆนะคะ กระถางนี้นะคะบัวสวรรค์หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทบัวสวรรค์นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ป้ายอย่างสวยบอกเลยไม้ต้นนี้คือสวยมากแล้ว มีตอนนี้ว่างมีแค่ต้นเดียวค่ะแม่เหลือมีแค่ต้นเดียวนะ โอ้ยแมวมาอ้อน <laughs> สวยมากบัวสวรรค์ค่ะแม่หนึ่งร้อยบาท อย่างสวยอย่ามารวย ต่อไป มาต่อที่ต้นนี้ก่อนค่ะแม่แม่ฝนกำลังมาอีกแล้วค่ะแม่ฝนตกดีมากเลย ทั้งไหนตกบ้างแม่ อันนี้ชื่อว่าพรพุทธะกระถางละห้าสิบบาทใบดกนะแม่หน้าหน้าไม้เขาแบบมาเกือบครบเลยสวยนะคะแม่แม่เอาไปเลยกระถางสี่นิ้วห้าสิบบาทนะคะสวยพรพุทธะค่ะแม่สวยนะ นี่เมื่อก่อนเราแรงเมื่อก่อนราคาแรงตอนนี้เก็บได้แล้วก็จับ เก็บ <laughs> จัดเก็บเลยค่ะแม่ <laughs> ห้าสิบบาทนะคะ นี่เลยสวยๆค่ะแม่พรพุทธะนะคะไม้เหลืองมีเม็ดค่ะแม่ สวย เหมือนเขียวปลายเหลืองอะค่ะแม่สวย มีเม็ดนะคะต่อไป ถึงไหนแล้วเดี๋ยวไปกันเรื่อยๆนะคะ มาที่ต้นนี้แม่ศิลาแผงต้นนี้สวยมากเลยนะคะ ต้นนี้สวยมากนะคะแม่แม่ นี่เลย อาจเป็นขาวๆเนี้ยหนูพ่นเชื้อราไว้นะคะแม่ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน แล้วคือแดดไม่ค่อยได้ค่ะแม่หนูกลัวเป็นเชื้อราคือเราพ่นไว้เลยนะคะแม่ใครจะเลี้ยงนอกตู้แม่ไว้ก่อนเลยนะ เชื้อราเพี้ยเราป้องกันไว้เลยนะคะแม่แม่ อ่ะกระถางนี้ร้อยสามสิบนะคะแม่แม่ร้อยสามสิบสวยมากๆเลยค่ะแม่ต้นนี้ศิลาแผงนะคะ ศิลาแผง อย่างสวยค่ะแม่แม่ ร้อยสามสิบบาทศิลาแผงเก็บเลยนะคะ มาที่ต้นนี้ค่ะแม่แม่ดารุมะโอ้โหต้นนี้ยังสวยสวยมากไม้หน้าส้มค่ะแม่ดารุมะนะคะ กระถางนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแม่แม่ร้อยห้าสิบบาทอย่างสวยนะคะดารุมะ ร้อยห้าสิบบาทอย่างสวยเป็นไม้สวยมากดารุมะแม่เก็บเลยนะฟอร์มนี้ตลาดนี่ยังอยู่ราคาสองร้อยกว่านะคะแม่แม่แล้วหน้าไม้แบบนี้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะร้อยห้าสิบบาทดารุมะนะคะ ต่อไป มาต่อที่ต้นนี้ก่อนค่ะแม่ สาวนครชัยศรีค่ะอ่ากระถางนี้นะคะแม่แม่กระถางนี้ห้าสิบบาทนะคะต้นเดียวห้าสิบบาทสาวนครชัยศรีนะคะกระถางสี่นิ้ว นะคะ มาที่ต้นนี้เลยต้นนี้หลงลับแลอย่างสวยค่ะแม่แม่บอกเลยว่าอย่างสวยนะคะกระถางนี้ขอราคาที่หกสิบบาทค่ะแม่แม่อย่างสวยค่ะหลงลับแลนะคะอย่างสวยเลยหกสิบบาทนะคะ สวยมากๆค่ะแม่หลงลับแลเนี่ยเป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ได้ง่ายมากๆค่ะแล้วใบเขาไม่ค่อยเสียค่ะ นะคะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอดีเลยนะคะหลงลับแลแล้วก็สีสวยนะคะเขามีความด่างชมพูส้มๆเหลืองๆนะคะแม่สวยความเป็นชมพูจริงๆเขาจะสามารถคือเข้มได้มากกว่านี้นะคะแม่แล้วแต่สภาพอากาศนะคะสวยหลงลับแลนะคะ ต่อไปเจ้าพญาดำรงราชานุภาพเอาไปห้าสิบบาทค่ะแม่แม่สวยๆนะคะใบมันวาวเลยนะคะ ห้าสิบบาทกระถางสี่นิ้วนะคะ ต่อไป มาต่อมาต่อนะคะแม่แม่มาต่อที่ต้นนี้ เขาคือนางรากสดแผงแดงทั้งใบจริงๆเขามีชื่อนะแม่แต่หนูลืมว่าเขาชื่ออะไรเขามีชื่อนะ เขาเขามาจากนางรากสดแผงนะคะแม่แม่เขามีชื่อแต่หนูลืมชื่อเขาแล้วนะคะแม่แม่ น่าจะเป็นไม้สร้างหัวแล้วนานแล้วนะคะแม่เอาไปสี่สิบบาทพอ เอาไปสี่สิบบาทค่ะนางรากสดแผงสวยๆใบแดงทั้งใบเลย ใบแดงก้านแดง แล้วก็กระดูกแดงนะคะแม่แม่เหมือนจะมีเม็ดขาวขึ้นนะคะสี่สิบบาทค่ะแม่แม่นางรากสดแผงนะคะจริงๆเขามีชื่อเรียกของเขาต่างหากนะคะแม่แต่หนูลืมลืมชื่อเขาที่เขาตั้งมานะคะ แมวกวนมากเลยวันนี้ ต่อไป แมวชอบมาอ้อนค่ะแม่แม่กล้องก็จะยึกยักยึกยักหน่อยนะคะ ต่อไปต้นนี้นะคะเศรษฐีเงินล้านค่ะแม่ห้าสิบบาทนะคะไม้อยู่ในกระถางสี่นิ้วฟอร์มนี้นะคะแม่แม่ไม้อยู่ในกระถางสี่นิ้วมีมาห้าใบแล้วป้ายอย่างสวยค่ะห้าสิบบาทเอาไปเลี้ยงต่อเลยนะคะ ต่อไป มาที่ต้นนี้ก่อน ต้นนี้ช้อนค่ะแม่ ใครเอาช้อนทองไปแล้ว มาเอาเก็บช้อนซับเลยนะคะ ช้อนซับนะคะ อย่างสวยน่ารักมากค่ะแม่ กระถางสี่นิ้วนะคะ ดูต้นก่อนนะคะ แม่แม่อยู่ในกระถางสี่นิ้ว ขึ้นมาสามใบ น่ารักมากๆเลย มีความเป็นช้อนน่ารักมากนะคะ อ่า ไซส์นี้ขอราคาที่แปดสิบบาทนะคะ ช้อนซับนะคะ แม่แม่ขอราคาที่แปดสิบบาทสามใบแล้วนะคะ ช้อนซับนะคะ แม่น่ารักมาก ใครมีช้อนทอง ช้อนรักแล้วเอาช้อนซับไปนะคะ แม่แม่นี่ช้อนซับแปดสิบบาทค่ะ อย่างสวยค่ะแม่ มีความเป็นช้อนอย่างสวยนะคะ ดูหน้าค่ะ นี่ หน้าสวยมากค่ะแม่แม่นะคะ ต่อไป เดี๋ยวมาที่ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เขาคือศิลาแผงนะคะแม่แม่ศิลาแผงแล้วเขาด่างมีความเป็นด่างนะคะ แม่คือเขาขึ้นเป็นกอแบบแน่นๆเลย หลายต้นมากค่ะแม่ คือนับไม่ได้อะนี่ค่ะแม่ หลายต้นเลยนะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้ว มีความเป็นด่างแม่ ถ้าเกิดว่าเอาไปเปลี่ยนกระถางแล้วก็ปรุงดินใหม่นะคะ แม่เขาก็จะโตมากกว่านี้นะคะ เขาก็จะโตแล้วแม่ก็จะแยกได้หรือว่าเป็นพุ่มเป็นโก อาหารมากกว่านี้ความด่างป้ายก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ แม่ๆนี่เลยกระถางนี้เอาไปขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทค่ะแม่ๆศิลาแผงเจ็ดสิบบาท เป็นพุ่มเป็นกอเลยนะคะ แม่ไม่รู้กี่ต้น นี่เลย อยู่ในกระถางสี่นิ้วแต่เป็นกอค่ะ นะคะ ต่อไป ไปต่อค่ะ ไปต่อที่ต้นนี้ค่ะแม่บัวกันหาสวยค่ะต้นนี้ นี่เลยมีความป้ายอย่างสวยนะคะ บัวกันหา เอาไปที่ราคาหกสิบบาทค่ะ บัวกันหานะคะหกสิบบาทสวยๆค่ะแม่แม่มีหัวแล้วนะคะ แม่แม่ไม้มีหัวแล้วนะคะ สวยค่ะบัวกันหานะคะ ใบใหญ่แล้วนะคะ นี่เลยหกสิบบาทเอาไปเลย แล้วก็มาที่ต้นนี้แสงบารมีนะคะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทพออาหนูขายร้อยยี่นะ ให้หนึ่งร้อยบาทแสงบารมีอย่างสวยค่ะแม่แม่โตขึ้นนะคะแม่แม่เขาจะกัดสีแบบนี้ค่ะ ทั้งใบเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นออกลายๆมันจะมีลายลายแนวกระดูกนะคะแม่แม่นะคะหนึ่งร้อยบาทแสงบารมีสวยมากเป็นไม้หน้าส้มๆแดงๆนะคะ แม่เป็นไม้หน้าส้มๆแดงๆเดี๋ยวเรียงไปทางนู้นต่อนะคะแม่แม่ ถูกอกถูกใจต้นไหนนะคะแม่แม่กิ้งกางกันเข้ามาเลยนะคะ กลางคืนก็โทรได้นะแม่ถ้าเกิดว่าหนูรับช้าหรือว่าโทรมาไม่รับหนูติดธุระกับลูกเพราะว่าหนูมีลูกน้อยเพิ่งจะขวบนิดๆเองนะคะ เดี๋ยวหนูก็โทรกลับถ้าหนูเห็นเบอร์สมมุติว่าแบบหนูไม่ได้รับอย่างเงี้ยนะคะแม่เดี๋ยวหนูก็โทรกลับหาแม่ๆนะคะ กิ้งกังเข้ามาได้กลางคืนก็สั่งได้นะคะแม่แม่บางท่านเกรงใจบอกว่าไม่กล้าโทรมาช่วงกลางคืนปรากฏว่าโทรมาอีกวันนึงหมดก็มี <laughs> ไม่ทันก็มีแต่บางครั้งนะคะแม่ก็ก็ไม่หมดนะคะแม่ไม้หนูก็มีเสริมถ้าแม่แม่ถูกใจต้นไหนแม่ก็ถามมาว่าหนูมีต้นนี้ไหม หนูมีต้นนั้นไหมถามได้นะคะแม่ทักไลน์มาคุยกันส่งรูปให้ดูถูกอกถูกใจค่อยซื้อถ้าหน้าไม้ยังไม่ถูกใจยังไม่ต้องซื้อขอดูได้นะคะ ต่อไปมาที่ต้นนี้เลยค่ะแม่แม่สวยมากๆมีมาให้เก็บแล้วนะคะ Morning Star ชื่อว่า Morning Star ค่ะแม่อย่างสวยนะคะใครเก็บได้เก็บเลยนะไม้ตัวนี้นะคะแม่แม่ราคายังดีอยู่เลยนะคะหนูขอกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท Morning Star ค่ะแม่ อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่ง กระถางเขาเรียกกระถางห้านิ้วครึ่งหกนิ้วประมาณนี้ต้นนี้สวยมากค่ะ สวยทั้งคู่นะคะแม่แม่ Morning Star ใครชอบแบบว่าอยากเก็บไม้ที่แบบว่าอ่าเก็บไม้เก่าๆเยอะแล้วอยากมีต้นใหม่ๆบ้างมีต้นแบบ อ่ามีต้นใหม่ๆชื่อใหม่ๆบ้างเก็บเลยค่ะแม่ Morning Star สวยมากๆค่ะต้นนี้อย่างสวย นะคะ มีมาให้อีกหนึ่งต้นอ่ะต้นนี้ก็ป้ายดี สองต้นนะคะแม่ๆ นะคะ Morning Star ร้อยห้าสิบบาทค่ะสวยๆนะคะแม่ๆเก็บเลยนะ สวยมากๆค่ะ Morning Star นะคะใครยังไม่มีเก็บเลยนะคะ ต่อไป มาต่อที่ต้นนี้ค่ะแม่ๆอย่างสวยบอกเลยนะคะเป็นลูกไม้แล้วก็ใบกลม ออกลายแนวๆปลาคาร์ฟเลยค่ะแม่สวยๆนี่หลอดใหม่นะคะสวยมากค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแม่ๆแล้วต้นใหญ่ อยู่ในกระถางห้านิ้วห้านิ้วครึ่งนะคะแม่ๆต้นอย่างใหญ่เลยค่ะแม่ต้องเอาไปเปลี่ยนสักสิบก็ได้แปด แปดก็ยังนั่นอยู่ก็ใส่ได้นะคะแม่แต่ถ้าจะให้นั่นเลยไปสักสิบเลยเพราะเขาเป็นไม้ใบใหญ่ นะคะ ลูกไม้ค่ะแม่ ลูกไม้ใบกลมชมพูนะคะแม่แม่ มีความป้ายขาวเปรอะๆแบบนี้เลยอย่างสวยร้อยห้าสิบบาทต้นยังใหญ่ค่ะแม่แม่ ร้อยห้าสิบบาทต้นยังใหญ่เลยแล้วตอนนี้ลูกไม้ลูกค้ากำลังเก็บกันเลยเขากำลังตามกันเลยนะคะลูกไม้กำลังเล่นเลย นะคะร้อยห้าสิบต้นนี้เอาไปค่ะใหญ่ๆค่ะ เปิดใบใหม่ว้าวมากค่ะแม่นี่ยังสวยนะคะ ไปต่อค่ะแม่แม่ไปต่อ มาที่ต้นนี้ สีกาญจนาภิเษกเจนสองนะคะ เจนสองหน้าสวยสดใสนะคะแม่แม่ชมพูสดใสมากสวยๆนะคะ สีกาญจนาภิเษกนะคะ ต้นนี้นะคะ หนูขอราคาที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ อย่างสวยค่ะแม่แม่ดูหน้าไม้ก่อน นะคะ ดูความป้ายก่อนแล้วเป็นชมพูชัดมากนะคะ แม่แม่อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งหรือประมาณ ห้านิ้วครึ่งหกนิ้วประมาณนี้อย่างสวยค่ะ สีกาญจนาภิเษกเจนสองนะคะ เจนสองน่าจะชมพูชัดเจนเลยนะคะแม่แม่ถ้าเจนหนึ่งน่าจะมืดๆเลยออกน้ำตาลน้ำตาลแดงๆนะคะ นี่เลยค่ะ สวยมากค่ะแม่แม่ ต่อไป มาที่ต้นนี้ค่ะ ทับทิมนครอย่างสวยเลยนะคะแม่แม่อย่างสวย หาที่ตั้งให้เหมาะๆก่อน นี่ค่ะ ทับทิมนครนะคะ โหลดใหม่มาก็ป้ายนะแม่นะ ป้ายนะคะ สวยมากค่ะแม่แม่ทับทิมนคร ไม้ขาวนะคะแม่แม่ เป็นไม้เป็นไม้ออกอ่า แดงป้ายขาวนะคะแม่แม่ สวยนะคะ อันนี้ก้านออกก้านแดงเลยนะคะ สวยมากๆ ต้นนี้นะ ถ้ายิ่งโตยิ่งสวยค่ะแม่ ใบเขาก็จะใหญ่ๆแม่นึกนะ ป้ายจะเข้มๆ ขาวตัดแดงนี่คือสวยมากๆนะคะ ปกติจะเห็นแต่เขียวแดงใช่ไหมคะแม่ อันนี้ขาวแดงสวย นะคะ ขออ่าต้นนี้ขอกระถางละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งหกนิ้วประมาณนี้ดูขนาดต้นนะคะแม่แม่ มีแล้วประมาณสี่ใบหนึ่งหลอดนะคะ หน้าไม้สวยค่ะแม่แม่เก็บเลยมีต้นเดียวตอนนี้นะคะ ทับทิมนครสวยมากๆนะคะ ไปต่อ ไปต่อไปต่อที่สมบัติสยามดีกว่า ไม้ต้นนี้อย่างสวยอยากให้แม่แม่เก็บ เป็นไม้ที่สวยมากๆเลยสมบัติสยามนะคะแม่แม่ ไม้ต้นนี้พอโตพอแก่ใบใหญ่ ใบอย่างใหญ่เลยค่ะแม่ เพราะว่าหนูเลี้ยงต้นโตไว้ที่สวนอยู่นอกตู้นะคะแม่แม่ใบใหญ่สวยเลย ความป้ายจะเข้มมากกว่านี้ อันนี้ก็สวยนะคะแม่แม่นี่เลย สวยมากค่ะ สมบัติสยามกระถางละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งหกนิ้วประมาณนี้นะคะ แม่สวยนะ สมบัติสยามสวยมากค่ะ มีมาให้สองต้นนี้คือสวยทั้งสองต้นเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้อีกหนึ่งต้นนี่ไง นี่ค่ะ สวยมากๆค่ะแม่ๆสมบัติสยามอยากให้เก็บนะคะ นี่เลย สวยทั้งสองต้นเลยนะคะแม่ๆสมบัติสยามนะคะ ต่อไป มาต่อมาต่อ มาต่อที่เหนือดวงกันบ้างค่ะแม่มีสองไซส์นะคะอ่ะไซส์นี้โตกว่าเดี๋ยวไปต้นโตก่อน อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะแม่แม่ อย่างสวยเหนือดวงค่ะแม่ที่ป้ายลึกๆชัดๆแบบนี้อยากให้เก็บไว้ทำแม่พันธุ์เลยคือเขาป้ายสวยค่ะแม่ บอกเลยนะคะคือเขาเปิดเขาจะเปิดมาเรื่อยๆเปิดมาเรื่อยๆจะป้ายสวยขึ้นเรื่อยๆนะคะเหนือดวงนะคะอันนี้คือเปิดสวยให้แม่ๆเห็นแล้วนะคะอันนี้ก็มีใบใหม่มาอย่างนี้คือสวยนะคะแม่ๆนี่ค่ะ นี่เลยนะคะเหนือดวงนะคะแม่ๆกระถางหกนิ้วต้นก็โตแล้วนะคะแม่ๆโตระดับหนึ่งอะ นี่นะคะแม่ๆเอาโตระดับหนึ่งเอาไปตั้งสวยได้เลยเป็นแม่พันธุ์ได้เลยแล้วใบเริ่มใบเริ่มเปิดใหญ่แล้วก็คือความป้ายคือชัดแล้วก็ป้ายเยอะ นะคะแม่ๆเหนือดวงป้ายเยอะนะต้นนี้ถือว่าสวยเลยนะคะกระถางนี้หนูขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหน้าสวยนะคะแม่ๆขายนะขายความสวยนะคะแม่แม่หน้าไม้สวยร้อยห้าสิบบาทเหนือดวงต้นนี้ใครรับต้นนี้บอกรับต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบ หน้าสวยด้วยนะคะ อ่ะต่อไปอีกหนึ่งต้นไม่แพ้กันเลยค่ะแม่แม่นี่ เห็นไหมคะแม่สวยทุกใบเลยแต่คือว่าจริงๆอ่ะเขาไซส์เดียวกันนะคะแม่แต่ต้นเนี้ยอาจจะขึ้นเหมือนขึ้นทีหลังดูแม่ยังสวย สวยมาตั้งแต่แรกเริ่มเริ่มเลยนะนี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวนะนี่คือหลอด นี่คือใบล่าสุดแล้วก็กำลังจะมีหลอดใหม่มานะคะกำลังโตอันนี้ใบพุ่งขึ้นมาเลย นะคะแม่แม่นี่ค่ะ นี่ สวยนะคะอันนี้ขอขอราคาที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทอ่ะร้อยห้าสิบ ร้อยสามสิบไซส์เกือบเกือบเท่ากันถูกกว่ากันยี่สิบบาทแม่เลือกต้นไหนก็ได้ไม่ผิดหวังทั้งสองต้นนะคะแม่แม่เลือกได้เลย ใครจะเอาโตล่ำหน่อยก็ร้อยห้าสิบใครจะเอาเกือบเกือบอ่ะกำลังกำลังวัยรุ่นค่ะแม่อ่ะร้อยสามสิบ <laughs> นะคะแม่อันนี้ร้อยสามสิบ พี่กับน้องก็ได้ค่ะแม่นี่หน้าไม้อย่างสวยค่ะแม่ ป้ายลึก หาหน้าไม้ที่สวยๆมาให้แม่ได้เลือกเก็บกันพันธุ์สวยๆเลยค่ะแม่ไปทำแม่พันธุ์สวยๆคือป้ายเยอะๆนะคะเหนือดวงนะคะ ต่อไปไปต่อไปต่อ ไปต่อที่ต้นนี้ หนูเกือบจะลืมชื่อต้นนี้แล้วนะคะแม่นี่ ไม่รู้ว่าแม่แม่มีกันหรือยังนะคะ ก้าวไกลนะคะแม่แม่ ก้าวไกล ต้นนี้ชื่อว่าก้าวไกล โตแล้วนะคะแม่ๆไซส์โตๆเขาจะป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะแม่ๆนี่ นะคะ ก้าวไกลกระถางนี้นะคะแม่ๆขอราคาที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะก้าวไกลใหญ่นะคะแม่ เดี๋ยวให้ดู นี่ ร้อยสามสิบเก้าก้าวไกลค่ะ ร้อยสามสิบเก้าบาทน้องมีชื่อว่าก้าวไกล นะคะต้นนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งต้น จริงๆเป็นไม้รุ่นเดียวกัน สี่ใบเท่ากันนะคะแต่จะเหมือนฟอร์มเล็กกว่ากันนิดนึงอันนี้ขอราคาที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะก้าวไกลนะคะ ร้อยยี่สิบบาทต้นนี้ก็สวยนะคะแม่ นี่หน้าไม้ไม่ผิดหวังนะคะแม่เลือกมาให้ได้เก็บกันคือมีความด่างสวยแบบพอดีนะคะ นี่เลย ใครชอบร้อยสามสิบเก้ากับร้อยยี่สิบนะคะแม่เลือกได้ก้าวไกลค่ะ นะคะมีสองต้นนี้นะคะ ต่อไป ไปต่อที่ต้นนี้เลย ต้นนี้นะคะชายชนนะคะ ชายชนโดนโดนโดนศึกหนักเลยค่ะแม่ฝน ฝนตกใส่นะคะแม่แม่ไม่ได้เอาเข้าร่มนะคะ คือช่วงสองสามวันนี้ฝนตกดีมากค่ะแม่แม่ ปกติหนูจะขนไว้ในร่มเอาเข้ามาในร่มหน่อยอันนี้ไปโดนฝนเลย โดนแบบหนักเลยแข็งแรง แข็งแรงนะคะแม่แม่ แข็งแรงแข็งแรงปลายสวยร้อยเดียวค่ะชายชนต้นใหญ่ๆร้อยเดียวนะคะนะคะแม่แม่ ร้อยเดียวชายชนหนึ่งร้อยบาทต้นใหญ่โตแล้ว ให้ดูชัดๆนะคะนี่ค่ะ อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งหกนิ้วประมาณนี้นะคะ นี่เลย ร้อยเดียวค่ะแม่แม่ต้นโตๆเลยนะชายชนนะคะ เดี๋ยวไปปิดท้ายที่ต้นนี้ ต้นนี้ค่ะแม่แม่อุสามณี อุ๊ยมีหน่อตอนแรกหนูจะเก็บไว้ไว้ไว้ผ่านะคะแม่เดี๋ยวแบ่งก็ได้เนาะ นี่มีลูกตรงนี้หนึ่งลูกต้นหนึ่งสองต้นค่ะแม่แม่นี่เลย นะคะแล้วนี่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะกัดสีอย่างเงี้ยค่ะแม่ได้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 แบบทั้งใบเลยนะคะแม่จะสวยมากๆนะคะอุสามณีเป็นไม้สวยเมื่อก่อนนี่ตามหากันแบบจัดราคาคือแรงเนาะกระแสมาหลายพักเลยนะแม่อุสามณีนะคะ กระถางนี้มีหน่อแล้วมีหัวแล้วจริงๆผ่าได้จริงๆหนูจะทำจำนวนเลยค่ะแม่แต่ก็เลยอ่ะแบ่งแม่ๆดีกว่าเผื่อเผื่อมีแม่ๆเก็บถ้าไม่มีใครเก็บเดี๋ยวเราเราค่อยทำจำนวนนะคะแม่ๆ ต้นนี้มีหัวมีลูก หนูขอราคาอุสามณีเนาะ อย่างสวยเลย เอาเท่าไหร่ดีคะแม่แม่หนูขอราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ขอร้อยสี่สิบบาทนะคะ ไม้มีหัวแล้ว มีหน่อสองต้น แม่แม่ปล่อยไว้ขึ้นเป็นพุ่มเป็นกอแล้วใบยาวๆแบบนี้สวยมากๆค่ะแม่แม่ นะคะ อุสามณีใครชอบเก็บเลย นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆก่อน นี่ค่ะแม่ ก็โตแล้วนะ กระถางห้านิ้วครึ่งหกนิ้วประมาณนี้นะคะแม่แม่ นี่เลย อุสามณี อ้าว คลิปนี้นะคะแม่แม่แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าหาไม้สวยๆมาอีกนะคะแม่แม่ใครอยากได้ต้นไหนก็ทักทักกันเข้ามาเลย ศูนย์เก้าสาม โทรกันเข้ามา ศูนย์เก้าสาม สองเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าสามสาม นะคะแม่แม่ หรือใครอยากได้ต้นไหนลองทักกันเข้ามาลองมาถามนะคะแม่แม่บางทีแม่แม่หาไม้ต้นนั้นต้นนี้หนูรู้ว่าลูกค้าชอบอยากได้ต้นนั้นต้นนี้หนูก็หานะคะแม่ถ้าหาได้หามาให้นะคะ ทักกันเข้ามานะคะแม่แม่ถูกอกถูกใจนะคะแม่แม่กิ้งกางกันเข้ามาเลยหนูใจดีนะคะแม่แม่มีอะไรทักทายกันได้นะคะ แม่แม่หลายคนบางท่านอยากจะผ่าบอนใช่ไหม อย่าถ้าใครอยากจะผ่าบอนไม่รู้ว่าต้องผ่ายังไงทำยังไงโทรมาหาหนูได้นะคะแม่เดี๋ยวหนูบอกนะคะแม่เดี๋ยวลองรอหนูว่างก่อนเดี๋ยวหนูจะทำคลิปการผ่าบอนไว้ให้ นะคะแม่แม่เดี๋ยวยังไม่ว่างแม่ลูกอ่อนยุ่งเนาะเดี๋ยวมีเวลาหนูจะทำไว้ให้แต่ใครอยากรู้วิธีผ่ายังไงทำยังไงปลูกยังไงแม่ถามหนูได้เลยไม่ห่วงวิชาค่ะแม่ยินดีบอกนะคะโทรกันคุยกันได้ค่ะกันเองหนูใจดีนะคะแม่แม่เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะแม่แม่ฝนเริ่มจะมาแรงแล้วได้ยินเสียงแล้วค่ะแม่เดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ